คุณว่าลูกที่ไม่ได้เจอแม่มาเป็นปีแต่พอมาเจอก็เอาแต่เล่นมือถือ เป็นลูกแบบไหนคะ
แสดงว่าต้องเป็นคุณลูกที่งานยุ่งมากๆเลยครับ
สามีฉันก็เหมือนกันไม่เคยเงยหน้าจากมือถือเลย
ขอตัวก่อนนะครับ
โทษนะคะ
ครับผม
คุณว่าแม่แบบไหนคะที่ไม่ยอมกลับบ้านไปดูแลครอบครัว เอาแต่มาอยู่โรงแรมทั้งที่บ้านก็อยู่แถวนี้เนี่ย
คือเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็นิยมพักโรงแรมวันเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นเรื่องปกติครับ
แต่ก็คงไม่มีใครมาพักโรงแรมเป็นปีๆแบบแม่ฉันหรอกค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมีอะไรเรียกได้นะครับเดี๋ยวผมขอไปดูโต๊ะอื่นก่อน
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ
แม่คะ นี่แม่จะไม่กลับบ้านจริงๆเหรอคะ?